สวัสดีทุกท่านทุกคน แม่ยายสมทำอะไร
ซักพรมตัวพี่น้อง สวัสดีค่ะ อันจับเครื่องอยู่บ่ได้ยกมือเด้อค่ะ สวัสดีด้วยปากเปล่าจ้าพี่น้องจ้า คือวิธีการซักพรม อันนี้
นี่บ่
ซักพรมโดยกำเนิดจ้าพี่น้องค่ะ หน้างานของเราอยู่แยกอโศกค่ะ ตึกเอ็กซ์เชนค่ะ มื้อนี้จ็อบตัวพี่น้อง ซักพรม ซักพรมด้วยกำเนิดนะคะพี่น้องค่ะ การ
วิธีการซักพรม
สะอาดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ยาหอมห่วยๆ ระวังบัวด้วยนะ เดี๋ยวจะไปโดนบัว เบิ่งทีละทุกท่านทุกคน นี่แหละ ซักพรมเป็นแนวนี้แหละ
ยกสายไฟลงไป
สมขมักเขม้นนะ
ค่ะพี่น้อง มาคอมเมนต์แล้วอยากไปเห็น อาชีพแม่ยายสมค่ะพี่น้อง นี่คืออาชีพที่แท้จริงของแม่ยายสม อาชีพอันทรงเกียรติของแม่ยายสม แต่ผู้อื่นแม่ยายสมบ่รู้เลยจ้า แต่แม่ยายสมน่ะมักคักเลยอาชีพนี้
ซักพรม ซักพรม
รับคลีนนิ่งทั่วประเทศเด้อพี่น้อง รับคลีนนิ่งทั่วประเทศนะคะ ใครสนใจก็มาได้นะคะ สมทวีคลีนนิ่งจ้าพี่น้อง ทำได้ทุกอย่างค่ะ ขัดหิน
มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง
พรม
มาเบิ่งทางนี้
พร้อมกระเป๋า
พาไปเบิ่ง กำลังถูเลย
อันนี้มันเป็นพื้นที่แคบๆ เราก็ซักด้วยแผ่นกำเนิดนะคะพี่น้อง เขาเรียกซักพรมด้วยแผ่นกำเนิด
ก็จะประมาณนี้แหละ ทุกท่านทุกคน น้ำยาไป เอาละครับ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย